ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าลักษณะความเพียร3อย่าง ความเพียรอย่างแรกก็คือ อารัพภกธาตุ อารัพภกธาตุก็คือความเพียร ที่ ปารภ จิตไม่มีความท้อถอย ท้อถอยต่อ การกระทำที่ จะทำใจให้สงบ เพราะการที่ จะทำใจของเราให้สงบนั้นจะต้อง มีความเพียรมีความพยายาม หรือว่า มีการปรารภ ที่จะทำ จิตของเราให้สงบ การทำจิตให้สงบ ก็ต้องใช้ความเพียร พยายามที่ มีความตั้งอกตั้งใจ จิตของเราจึงจะมีความสงบได้ แต่ถ้าเรา ไปวอกแวกกับ สิ่งรอบกาย ทั้งเสียงทั้งคนทั้ง ทำให้ เราได้ ไม่ทำสมาธิ มันก็เหมือนว่าเราก็ท้อถอย แต่ถ้าเราปรารภ มีความตั้งใจที่จะทำใจให้สงบแล้ว แม้แต่เสียงแม้แต่บุคคลรอบข้างเราก็ไม่สนใจ เมื่อเราจะทำใจของเราให้มีความสงบ ในประการที่สองก็คือนิกรรมธาตุ ความเพียรที่ เรา เดินไปด้วยดีก็คือตั้งใจไปด้วยดี ที่ จะไม่มีความ เกียจคร้าน หรือว่าแม้ว่า ถีนมิทะเข้าครอบงำ ความง่วงเหงาหานอนจะเข้ามาครอบงำ จะมาแทรกแซง เราก็ทำจิตให้เป็นสมาธิถึงอัปปนาสมาธิได้ ในประการที่สามก็คือ ปรกรรมธาตุ ความเพียรที่ จะมุ่งไปสู่ คุณเบื้องหน้า คุณเบื้องหน้าที่เราตั้งใจไว้ก็คือ การ เจริญสมถะ การเจริญ วิปัสสนา วัตถุประสงค์ ที่เจริญวิปัสสนาก็คือเพื่อที่จะ กำจัดกิเลส ไม่ให้กิเลสใหม่เพิ่มขึ้น และกำจัดกิเลสเก่า ที่เกาะกินอยู่ในจิตของเรา ในการทำ สมถะคือทำใจให้สงบและวิปัสสนาภาวนา การกำหนดจิตภาวนา ก็เป็นการสกัดกั้นกิเลส ไม่ให้ไหลเข้าสู่จิตในปัจจุบัน เรากำหนดเมื่อไหร่ กิเลสก็ไม่ไหลเข้าสู่จิตของเราเมื่อนั้น ความเพียรทั้ง3ประการ เป็นความเพียรที่ เกิดขึ้น ที่อยู่ในจิตของเรา ถ้าเราปรารถนาหรือว่าปรารภความเพียร ที่เจริญสมถะเจริญวิปัสสนาแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือ กิเลสใหม่จะไม่ไหลเข้าสู่จิตของเรา และคอยเลิกละ คอยขัดเกลากิเลสเก่า พระพุทธศาสนาจึง สอนให้ รู้ลักษณะของความเพียร ทั้ง3ประการ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เจริญพร